สวยมาก สวยมากคุณแม่คุณแม่เหรอ สวย มากโอ้ยโอ้ย ไปแล้วแล้วละ
เดี๋ยวพี่จ้าเนี่ยเขาใส่กางเกง คุณดูชุดชาลอตด้วย
อย่างนี้แล้วนะ
เหนื่อยใช่ไหม
อย่างนี้แล้วนะ 10 นิ้วแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้หนูอุตส่าห์มาสวยๆไม่ได้นะคะเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่จ๊ะเนี่ย
หมดกัน
cover ไว้
ฮะ
เมื่อ 75 ปีที่แล้ว
โอ้โห เป็นร้องตั้งแต่ยุคไหนมาวะน่ะ
ลองสักนิดหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ ใครจะร้องได้เนี่ย
มกราคมพา
ฮัลโหลหนูจะเต้นยังไง
มีคน
ฟังนะ
เมลอนค่ะเมลอน
ชอบเต้น
เขาก็นั่งเก็บทรงดีๆอยู่แล้ว
ชีวิตจริงชอบเต้น
ฉันชอบเมลอนค่ะลูก
คุณต้องไปยั่วเขาอย่าง
พี่
ไม่ได้ชอบเต้นอย่างเดียว
นี้ ทำไม
เคยไปงานแล้วเจอกัน ชอบร้องเพลง
ไม่ใช่ชอบอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ร้องแล้วไม่ลง
คนบ้าอะไร
ทำไม
เดินมาพี่จ๊ะพี่จ๊ะหนูขอร้องเพลงนะเพลงอะไรลูกเพลงนี้นี่อ่ะเดินไปบอกน้องตีปึ๊บ
บอกเลย
ร้องเสร็จปุ๊บพี่จ๊ะพี่จ๊ะหนูขอร้องอีกเพลงได้ไหม
เป็นยังไง เป็นสองเพลง
โอเคโอเคไปบอกน้องตีปุ๊บ
พี่แนนขอกระเป๋าขาวหน่อย
โอเค
ได้ได้
แล้วพี่จ๊ะพี่จ๊ะหนูขออีกสองเพลงได้ไหม
สอง
ไปบอกปุ๊บ
ทำไมฮะ
จนต้องหันไปบอกชาลอตว่า
ชักบอกว่า
ชาลอตลูกเพลงวงพี่หมดแล้ว
เอาเป็นว่าไปต่อคาราโอเกะกันดีกว่าไหม
เขาเลยพูดมาอีกคำหนึ่งว่า
พูดว่า
หนูร้องซ้ำเพลงเดิมได้ไหมคะ
โอ๊ย คนจะร้องอ่ะ
นั่นน่ะหามุมก่อน
เพลงต่อไป
มันจะในวง
ชื่อเพลงว่า12พี่จ๊ะ cover ไว้อยากให้ทุกคนนะคะ
ฮะ
โอ้ปนไหนนะ
ใครที่รัก
แป๊บนึงหามุมก่อน
อิงฟ้าใครที่รักชาลอตใครที่รักมิสแกรนด์
ฮะ
ยืนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นั่งด้วยกันจ้า
โอ้ยเต้นเลยเหรอ
ใช่
เต้นเพลงนี้นะ
ถ้าทุกคนเต้นปุ๊บน้องๆเต้นด้วย
เฮ้ย
yes
เอางั้นเหรอ
ไม่รู้กูบังคับไปก่อน
แล้วถ้าเขาไม่เต้นกันอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าเขาไม่เต้นกันอ่ะ
เต้นเขาเต้น
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหนี่เป็นนักร้องที่มาบังคับขู่เข็ญกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
เต้นกัน เฮ้ ยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตบมืออะเสียชื่ออะ ชานั่งข้างพี่ปอแล้วก็เป็นพี่ฟ้าจ้า
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ชาลอตอย่าให้เสียชื่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไม่ใช่เขาไม่เต้นอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้เขาเหมือนงงกับเพลงมึงมากเลยตอนนี้
เพลงมันยากตรงไหนเล่า
ต้องให้พี่ฟ้าช่วยเต้นค่ะ
ทำไมอ่ะ
เปิดปฏิทินกันสิ
เมลอนค่ะลูกหนูชอบเมลอน
เอาอย่างนั้นง่ายๆคนละอย่าง
เลย
ทุกคนหนูปิดเสียงนะจะได้ไม่ผิดนะ
โอ้ย
หลอดฟังนะ หลอดทำได้
ทำไมอีกอะ
หนูเคยทำให้พี่เห็นกระตามาแล้ว
อย่าไปยุอย่าไปยุเดี๋ยวก็ไม่เลิกอีก
นะ ยะเฮยะเฮยะเฮยะทำไมพี่ฟ้าเขาช่วยอะไรหนูได้นักหนาฮะ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อน
เออ
แล้วพี่ฟ้าเขาเป็นเพื่อนหนูเหรอ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไอ้ถามอย่างนี้มันยังไงวะคำถามมันเหมือนมีสองคำถามในตัวนะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพื่อน
คุณนายเนี่ยอะไร จะมาถามว่าเถิมอะไร
งั้นเดี๋ยวดูพี่ฟ้าลอง
เออ
นะ ไม่เจอกันนาน ยะเฮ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 ยะ มกรากุมภา
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีใจอ่ะ
เดี๋ยวเอิร์ธ
อิงฟ้า10 แต้มไปเลย
เอิร์ธ เอิร์ธเดี๋ยว
อะไร
ถามใคร
มีมั้ยเนี่ยคำชมกับเขาเนี่ยมีมั้ยเนี่ย
เอิร์ธไปใจนะ
ทำไม
ถามใคร
นี่เขาคุยกับกูหรือเขาคุยกับใคร
เขาอาจจะพูดเผื่อไว้เขาไม่ได้มองหรอกแต่เสียงมันไปถึงเยอะ
ถามใคร ถามใคร
อะไรนะ
ถามใคร
ถามใคร
ถามใคร ถามใคร ถามใครถามใคร
ถามพี่จ๊ะ
ไม่กูไม่เป็นพยานนะใครเราบอก
เดี๋ยวผมไปยกพยานอะไรเราไม่มี
ไม่เป็น
เฮ้ย
อ่ะอย่างนี้ด้วยกันนะตอนนี้ก็เวลา
ทำไม โอ้
ใกล้ละ
ทีหลังพกแว่นขยายมาด้วย
เพลงต่อไปอย่างนี้เลยเราจะส่งท้ายละ
ทำไม ฮะ
แต่จะให้อิงฟ้าร้องกับจ้าด้วย
พี่ฟ้า
อิงฟ้าร้องชาลอตเต้น
อิงฟ้าร้องชาลอตเต้น
ถูกทำหนึ่ง
แล้วมิสแกรนด์คนอื่นต้องเป็นแดนเซอร์ด้วย
ต้องเป็นแดนเซอร์ด้วย
ต้องเป็นแดนเซอร์ด้วย
และที่ตรงนี้
เนี่ยสรุปมาเนี่ยเขาเหนื่อยกันหมดแล้วนะตอนนี้
อยากให้ตีพี่ฟ้าอยากให้ตีพี่
จ้างมาคนเดียวแต่เขาเหนื่อยกัน
น้อง
จาน
หมดเลย
น้องเต้นปุ๊บ
ไม่
ทำไม
คุณจะได้ไปนั่งบ้าง
โอ้ย
อ่ะเพลงต่อไปชื่อเพลงว่าเมลอนละส่งท้ายละ ฟ้าช่วยพี่ร้องนะฟ้าช่วยพี่ร้องนะโอเคค่ะ ขอไม้สายค่ะไม้สาย
เฮ้ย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 
โอเคนะคะไม่มี ฟ้า เมลอนนะ
มาแล้วจับจ้องจับจ้อง
หน้า มาช่วยกันทำมาหากินมาแล้วเนี่ย
อย่าเก็บลิขสิทธิ์ที่หลัง
อะไรนะอะไรนะ
อย่าเก็บลิขสิทธิ์ที่หลังนะ
แสดงว่าโดนลิขสิทธิ์มาสิเนี่ย เวลาเมาอะชอบร้องเพลงด้วยเราอะอะไรครับเนี่ย ขอบคุณนะคะที่
พี่ซันอีกแล้ว
หนุนใจจังเลยนะคะ
โอ้โหมีเติมอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ย โอ้โห นี่ดูเข้าไปเหมือนก็หาย
กินสิฟ้า
เออ
อากาศมันร้อนกินน้ำเถอะ
เออ
โอ้เราก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องอยู่ถึงมอบมง
อ๋อ อยู่ถึงหม้อมงใช่ไหม แก้วนี้ไม่เป็นไรหรอกกินได้เถอะ
เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอมอบมงเสร็จแล้วตามเราไปที่งานสองเลยแล้วกันนะ เออ
ไม่มีใครยุให้กินเลยนะคะ
มีงานไปต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปด้วย
ไปเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยว ฟังเขาก่อนสิ
เอาไว้เท่านี้ก่อน
เพลงต่อไปชื่อเพลงเมลอนนะเดี๋ยวพี่ฟ้าร้องพี่จ้าตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
พี่หลอดครับ
พี่หลอดค่ะพี่หลอด อย่าให้เสียชื่อชาลอต
ไม่ ลุกมาเต้นนะ
ทำไม
พี่จ้าจะเอาคลิปที่พี่หลอดร้องเพลง
ใจเย็นค่ะแม่
โอ้ย เดี๋ยวก็ลำบากไปโหนก็สวยกันอีก
เห็นไหม
นี่แหละนี่แหละ
ต่อไปเนี่ยอะไรสแน็คด้วย พูดตรงเลย
ทำไม
วันเกิดสแน็ค
ฮะ
พี่อยากเป็นส่วนหนึ่งในวันนั้นมาก
เดี๋ยว
ๆชอบมากเลยกูอยากอยู่มิสแกรนด์มากเลยกูบอกตรง
วันนี้คือเพลงสุดท้ายของพี่จ๊ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
เพราะฉะนั้นต้องลุกขึ้นทุกคนละ
โอ้จริงมาพี่เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่มีใครเต้นกับพี่เลย บอกเลยเพลงสุดท้ายแล้วทุกคนต้องช่วยกันเต้นสักนิดหนึ่ง
อันนี้มีน้องๆที่ได้ตำแหน่งแล้วไหมคะ
ไงน้องๆไหม
อะไรนะ
น้องๆที่ได้ตำแหน่ง
ต้องลุกมาเต้นเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ
เออใช่พี่ฟ้าลองพี่ฟ้าลองพี่จ๊ะเชียร์
ด้านหน้าด้านหน้าด้วยนะคะ
ด้านหน้าค่ะด้านหน้า
นะคะโอเคนะโอเคนะ
ด้านหน้าค่ะด้านหน้าเลย ด้านหน้ายังไม่ลุกอีกด้านหน้าค่ะ
เอ๊ะชาลอตพี่พูดตรงนะถ้าหนูไม่เต้นหนูจะต้องเป็นคนร้องนะ
เออ
ให้หนูร้องไหม
เนี่ย
จะได้รู้ว่ายังมีคนนั่งอยู่หรือเปล่า
พี่อยู่หนูอยู่
เมลอนเมลอนเลย
ไม่ร้อนเลย
เมลอนเมลอนเลย
เดี๋ยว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 รอคีย์กับจังหวะมั้งโอ้โห
ไม่อยากร้องเพราะแล้วอ่ะคนอื่นร้องเพราะเยอะแล้ว ชาลอตนะโอเคนะช่วยนะเมลอนเมลอนสเน็คร้องไปกับพี่เลย
ไม่ร้อนนี่ไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
อะไร เออนั่นแหละ
สเน็คเลย
ขยันขัดคุณซะด้วยคนอื่นก็ได้ยินโอเคนะขอเมลอนหน่อยค่ะมา เย้
เฮ้ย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 ไป โอ้ยคุณพี่
ขอเสียงให้มิสแกรนด์หน่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันคนนี้มันจะมีเมลอนใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไปเย็นเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางเจอคนเดียว
ชาลอตลูกสู้เขาดิ
เอาละคืนนี้มีเซ็กตบเหล็กแน่ๆเชียว
ไปแล้วมันก็เริ่ม
แต่
มันบอกคืนนี้
เย็น
คนซ้ายก็มาคนสี่ก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงที่นี่มันเป็นเนื้อแล้ว
อยากลงไปเต้นด้วยว่ะ
ที่ไหนรอดไม่รอดเลย
เฮ้ยพี่แอบมองแอบมอง หนูเห็นนะแอบมองเมื่อกี้
โอ้โห หลักลั่นหลักลั่นเลย เอาละเอาละ
แต่ว่าเมื่อกี้หนูเต้นอะไรหรอมองตั้งหนึ่ง เมื่อกี้หนู ร้องดีๆโอ้ยโอเคโอเคลูก ยิ้มยิ้มเป็นโดหนึ่ง
แล้วมันเป็นไปได้ไง เมลอนนะอีเมลอนเมลอนนะอีเมลอนเมลอน
มันมีอะไรฮะมันมีช่องว่างเนี่ยฮะ จะบ้า ชอบมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะ
ไม่ได้เป็นหรอก
หมายถึงอะไรอ่ะ เจ้าที่ภาคใต้ค่ะตอนนี้แหละทำงานด่วนจังหวะนี้แหละผลักเลย
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
เมลอน
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ขอเสียงให้มิสแกรนด์หน่อย
ไปลูกนะ ขอบคุณนะคะ
งง
ขอบคุณน้องๆด้วยเจอกี่ครั้งก็น่ารักตลอดเลยขอบคุณนะคะและขอบคุณทางมิสแกรนด์ราชบุรีด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบพระคุณนะคะ
คือมันมีอะไรมันมีอะไร แต่ พี่ภาคใต้ไม่เลิกละไม่รักนะไม่น่ารักเลย
สวัสดีครับ
ขอให้สะดุดสักหนึ่ง อีกเลยเป็นแฟน
อิงเราเป็นแฟนกันนานาบีโบ
อิงลอยเป็นแฟนกันยัง
ตะโกนว่าอะไร
อิงลอยเป็นแฟนกัน
อิงเราเป็นแฟนกัน
อิงลอยเป็นแฟนกัน พอแล้วพอแล้วทุกคนจบแล้วนะพอแล้วนะ แกบนแกบน
บอกว่าต่อหน้านี่มันรับหลัง
โอ้ย
ไม่นับ
เอ้ย โดนแกล้งอ่ะ
อันนี้มันรับหลัง
เฮ้ยลืมบีบเสียงเมื่อกี้ โอ้ยพวกนี้อยากแกล้งดิ พี่ฟ้าได้ยินทำไม่ได้ยินค่ะหนูโดนจดละหนึ่ง
อยู่ในรถไม่ได้หยิบมา
พวกแก
ต้องรอด แล้วก็ต้องรอดมีชัยภูมิด้วยนะ
ไม่ต้องรอดเพราะว่าลูกออเดอร์ลูกค้าเพียบเลย
ชัยภูมิด้วยนะ
ไม่ถึงก็หายมันไม่ได้นอน
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนนี้ตี 5รอดเลย
พี่ขายของเสร็จเที่ยงพี่ก็นอนยาวๆเลย
พี่ฟ้าบอกบ้าน
กระเป๋าให้หน่อย
อะไรนะ
กระเป๋าให้หน่อย
ใช้ใครลูก
ใคร
ใคร ดูใช้ใคร เรียกชื่อดิ
ก็บอกพี่ปอนขอยืมกระเป๋าให้หน่อย
ดนตรีมัน
ขอบคุณค่ะ
ของป้า
ขอบคุณค่ะ
ไอพี่คะ
เฮ้ย คุยกัน เขาไม่ต้องคุยกันเขาแอบมองกันละหนึ่งนะจ๊ะฉันเห็นอยู่ พวกสู
ให้พี่ฟ้า
ที่โกงอ่ะ
รวยรวยไงอ่ะ แต่ตอนนี้ ของฝากจากฮ่องกง
เขาคุยไม่เขาหัน กันมาแวบหนึ่งจ้าแต่ไม่ยังไม่ได้คุย อะไร
เขาแจกจ่ายแจกแผ่นทอง
หัวแขนหัวขาทำไมรู้วะ
ไหนวะ ผู้ชายเหมือนตายวันแรก
ทุกคนถ้าแกอะไรแล้วบอกหนูนะ จะทำยังไงกับสองคนนี้ดี โมโหแหละ
ใช้ไม่ได้ พังแล้วเนี่ย
ถ้าไม่คุยกันฉันจะแซวให้เยอะกว่านี้ แต่ถ้าคุยกันให้อภัย
อ๋อรวยไม่อยู่
ฮะ
รวยไม่อยู่
ไม่อยู่ในหอโดยออกไปซื้อของ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไงที่เขาออกมาเต้นกันไง รวยไม่อยู่ไง
แกไลฟ์สอง
เห็นมันให้หน่วยไปซื้อของมาแหละ
อะไรแต่ว่าเมื่อกี้ไม่มีโมเมนต์ เขาคุยไม่ตอนน้องชาเต้นอะ พี่ฟ้าก็หันมามองค่ะ แบบว่าเอ๊ะหนูเต้นเหรอแบบ คิดในใจไง
ไม่เขาเป็นห่วงน้องร้องเพลงค่ะ
เออ
ยาชาดูในโทรศัพท์เรียกพี่ฟ้า
ไหนโมเมนต์
เหรอ
ไม่ได้ถ่าย
จริงปะเนี่ย ชาให้ดูเหรอ ชาให้ดูโทรศัพท์กับทุกคน กระจายข่าวชาให้ดูให้พี่ฟ้าดูโทรศัพท์กระจายข่าว
แกซูมมากกว่านี้ดิ
มันซูมไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ชาให้พี่ฟ้าดูโทรศัพท์กระจายข่าวด่วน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 ไป เผยแพร่ข่าว เผยแพร่ข่าวด่วน
วันนี้เขาแบ่งทีมนะ หล่อสองสวยสอง
สวยก็คือทีมเดียวกันส่วนหล่อก็สีฟ้าเฮ้ยในสแน็คก็คือน้ำเงินชาก็คือน้ำเงินพี่ฟ้าสีเทา
คุยกันอีกแล้ว
คชาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ากิน
อย่ากินอย่ากินอย่ากิน
เฮ้ยคุยกันอยู่เขาคุยไว้เฮ้ยแกไอ้พวกสาววายมันกรีดอะไรกันวะเนี่ยเขาคุยกันอยู่ทุกคน มองไม่เห็นเห็นปะเห็นปะแกเห็นปะ
บอกเขาเลยอยากรู้ด้วยอ่ะเขาคุยอะไรกัน ต้องกล้องไง
เออเดี๋ยวไม่กรีดไม่กรีดเดี๋ยว follow พูดเหมือนปาปารัสซี่ตอนเนี้ย
ยุ้ยมีเมมอีกปะ ไม่เต็มแต่ว่าอันนี้ดู พี่
ไม่ได้จับผิดเราคุยกันแค่นี้ ห้ามเพื่อนๆกรีดนะคะ เงียบคือไว้คือไว้ก่อน เฮ้ยคุยกันอีกแล้วคุยกันอีกแล้ว คุยกันอีกแล้วทุกคนเฮ้ยคุยกันอีกแล้ว แกเขาคุยกันอีกแล้ว
เหมือนมากันสองคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย คือไว้อยู่คือไว้อยู่พยายามไม่กรีด ใช่อิงนั่งข้างหลอดจ้า เออไม่ได้กรีดเนี่ยมันอึดอัดมันกั้นอยู่ในใจ
แกขึ้นไลฟ์แล้วนะ ใช่แกไลฟ์แล้ว
แต่ว่ายังไม่นิ่มให้เหรอทุกคนถ้าแกนอะไรแล้วหนูจะลงนะจ๊ะ
ไม่มีไฟอ่ะไฟมัน
คือทุกคนหนูก็คงไม่ได้ตะโกนหรอกเพราะว่าเขาไม่เดินข้างกันน่ะเขามาคนละคัน มันชัดแค่นี้แหละ สีขาวนี่ใครอ่ะ ไปแล้วทุกคนหนู